สวัสดีค่ะ รีวิวนิทานจาก ALTA Book นะคะ เรื่อง The Way Home for Wolf นะคะ จากสำนักพิมพ์อะไรเอ่ยออชาร์ดแต่นี้เป็นนิทานภาษาอังกฤษนะคะ ก็สำหรับเด็กๆที่ต้องการฝึกภาษาอังกฤษ ก็เป็นเรื่องราวของหมาป่าน้อยอะค่ะ กับฝูงเขา ภาพสวยนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษตรงนี้จะค่อนข้างยากขึ้นมานิดนึง จะประมาณเด็กประมาณห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบอะไรเงี้ยอะโอเคพอได้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวการผจญภัยอ่ะเขาหลงฝูงไปนะคะ แล้วก็เป็นภาพสวยอ่ะ เป็นภาพแบบในในเมืองหนาวๆเนาะ แล้วเขาก็ไปเจอกับอะไรบ้าง อ้าวหลงแล้วยังไงต่อ อ้าวแย่แล้วนอนตัวเดียวแล้ว ก็ไปเจอตกลงไปในน้ำด้วย เจออะไรอะยูนิคอร์นวาวอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็เออซีซียูนิคอร์นนะคะคุณแม่บอกผิด โอเค แล้วไปลุ้นตอนจบกันทีหลังเนาะ ขอบคุณมากค่ะ